เวลาดูกายนะจะต่างกักการดูจิตดูดูจิตเนี่นะให้ความรู้สึกหรือให้พฤติกรรมของจิตเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยรู้แต่การดูกายเนี่ยนะดูกายในขณะนี้เลยไม่ใช่กายที่เกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยรู้ทีหลังไม่ใช่รู้กายในขณะนี้เลยมันจะแตกต่างกันงั้นดูจิตนะเราจะตามดูเรียกว่าปัจจุบันสันต,ติสืบต่อกับปัจจุบัน โกรธขึ้นมาปุ๊บรู้ว่าโกรธขณะที่ความโกรธเกิดขึ้นยังไม่มีสติขณะที่รู้ว่าโกรธมีสติคนละขณะกันแต่ขณะที่ดูก,กายเนี่ยเราดูเป็นปัจจุบันขณะขณะนี้กําลังยกมือขณะนี้กําลังอ้าปากพูดอยู่ขณะนี้กําลังหันซะ้ายหันขวาพยักหน้าขณะนี้ก,กํา,กากลังนั่งกําลังยืนกําลังเดินกําลังนอนเลยนะกําลังคลิกซ้ายคลิกขวา เวลาดูจิตนะดูจิตที่สืบเนื่องกับกับสภาวะที่เกิดน้าแล้วก็มีสติรู้เรียกว่าเป็นปัจจุบันสันติต่อเนื่องนะต่อเนื่องกับปัจจุบันแต่ดูกายเนี่ยเป็นปัจจุบันขณะขณะนี้กําลังยกมือเติมคาว่ากําลังก็ได้ถ้าดูจิตก็จะใส่คําว่าแล้วโกรธแล้วรบแล้วโกรธไปแล้วรบไปแล้วแล้วมีสติรู้ ถ้าดูกายเนี่ยกำลังยกมือนะกำลังกำมือกำลังแบมือขนาดนี้เลยหนาวนะเดี๋ยวนี้งั้นดูกายกับดูจิตจะต่างกันนะแต่ว่าเป็นปัจจุบันทั้งคู่อันหนึ่งเรียกว่าปัจจุบันสันตติคือสืบเนื่องกับปัจจุบันอันหนึ่งคือปัจจุบันขณะคือขณะนี้กําลังกําลังมีอยู่กําลังเป็นอยู่กําลังเคลื่อนไหวอนะไรนย